ครับ
ป้า
ไป
ขออนุญาตถาม
ขออนุญาตถามสื่อเสียงเรียงนามน้อยหนึ่งหน่อยเออ
จำปา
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 โอ้
สิเติมซักก็ได้
<laughs> จำปาสักบ่
เออ
<laughs> เอออันนี้ยามหมู่คู่เอิ้นได้ชื่อ
มาจากฝั่งไทยเนาะ
ครับผม
อืม
คือมาจากจังหวัดหยังไง
ก็มุกดาหารเฮานี่ล่ะ
จากมุกดาหารครับ
มุกดาหารทั้ง
อืม
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
สอง
ครับใกล้ๆกันนี่แหละ
อยู่ใกล้
โอ
สะพานนี่แหละ
้อืมอืมอืม
ๆโดย
ครับ
โดยโดย
ก็มาหลินดุอยู่บ่
กามา ดูอยู่ครับ
อืม
มาเที่ยว
มาเที่ยวมา เขากินน้ำทั้งที่ละกินอาหารปลา
อื มโดย
สบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็เดินทางมาเฮือนสาวนกคือเก่าทุกคนเลยหามาต้อนรับ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี หรือว่าหนุ่มจากฝั่งไทยเพิ่นก็ได้เดินทางมาเล่นอยู่เฮือนสาวนกสาวผู้ไทยเป็นครั้งแรกและก็ครั้งทำอิฐเนาะทุกคนเนาะคือชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าอ่า ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะทางสาวเปียงก็ยังบ่ทันฮู้เพราะว่ายังบ่ทันถามเพิ่นอ่ะจักเทื่อและก็เวลาคุยกันเนาะเฮาก็แบบว่า คุยกันหั้นนะเฮาก็แบบว่าบ่ได้เห็นเห็นอ่า หน้าตาหรือว่าอิหยังเนาะก็มีแต่ได้ยินแต่เสียงซื่อๆนะทุกคนตอนนี้ก็ทำการแบบว่า ต้อนรับเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นหากก็มาฮอดก็ให้เพิ่นนั่งนั่งพักนั่งเซาก่อนมามื้อนี้ก็มีกันอยู่สี่คนเนาะทุกคนเนาะเพิ่นได้ขับรถส่วนโตวมาว่าซั่นซะเนาะ ว้าก็ยอมแบบว่ายอมรับในความแบบว่า แข็งแรงของเพิ่นเนาะที่ว่าขับรถมาเอง ฮอดพี่อะนะทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะโดยก็โอเคเป็นแนวใดก็ เข้าไปโอบไปลมสอบถามเพิ่นเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะทุกคนเนาะ โดยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงในเด้อเนาะที่สำคัญก็คืออย่าลืมเบิ่งโฆษณาแล้วอย่ากดข้ามเด้อทุกคนเด้อสบายดีอ้าย
สบายดีไอ้
สบายดี
โดยสบายดี
โดย สบายดีทั้งสองเนาะ
<laughs>
ครับ
ป้า
ขออนุญาตถาม
ขออนุญาตถามสื่อเสียงเรียงนามน้อยหนึ่งหน่อยเออพอได้ทักทาย เอฟ ซี ว่าเพิ่นฮู้เนาะไอ้ชื่ออะไรก็
จำปา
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 โอ้
สิเติมซักก็ได้
<laughs> จำปาสักบ่
เออ
<laughs> เอออันนี้ยามหมู่คู่เอิ้นได้ชื่อจำปาสักบ่
โดย
<laughs> เออไอ้อายุเท่าไหร่ละ
ฮะ
อายุเท่าไหร่ละ
หกสิบปลายแหละ
โอ้ยเอิ้นลุงใช่เนาะ เอิ้นลุง
อ้ายก็ได้
บ่ในห้องอ้าย
อ้ายก็ได้เนาะอ้ายใช่เออจะง่วนกว่า
อ้าย
<laughs> เอิ้นอ้ายและอ้ายอายุเท่าไหร่
แม่
อ่าอายุหก
โอ้ยถามสื่อก่อนเนาะ
ครับ
อนุญาตอ่าสื่อเท่าไหร่ก่อน
สื่อส่งเสริม
ส่งเสริม
อ้ายส่งเสริม
ครับ
อืมส่งเสริมหนึ่งส่งเสริมทางใดเนาะว้า
อ่า
ส่งเสริมแนวดีแนวงามมันล่ะ
<laughs> อายุ เอ
โด
ออายุเท่าไหร่ล่ะ
หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปี
ฟ้า
ป้า
ยังหนุ่มยังอย่างนั้นอยู่เนาะ
แม่นสำหรับอายุที่เว้ามานี่แตกต่างกับหน้าตาหลาย
แม่น
เพราะว่ารู้สึกว่าเพิ่นแข็งแรงแล้วก็หน้าเพิ่นบ่บ่ถึงกับอายุ
แม่นแม่น
เนาะ อ่าแท้เนาะมันออกกำลัง
ยังหนุ่มอยู่
ยูทูบเบอร์เพิ่นย่องเป็นเด้
กายบ่หยังก็บ่ฮู้ เอ้ยเพราะความจริงไหนเออสำหรับเมืองลาวเฮานี่แตกต่างกับเพิ่นอาจจะแบบเวียกงานบ่อิหยังนะผิวพรรณจะต่าง
บ่ ว่าความจริงเนาะ ถ้าบ้านเฮานี่ก็ อ่าเพิ่นสิเฒ่าแล้วเนาะ
อืม โดย
แต่ว่านี่ยังผิวพรรณดีอยู่
เพิ่นก็เป็น ผอบำนาญครับบำนาญแล้วเออ
แน่ อ๋อจะ
อืม
นี่ก็เป็นนายครู
บำนาญนะถ้าบำนาญบ้านบ้านที่น้องในชนลานี่เกือบไปหันไปนี่
มาจากฝั่งไทยเนาะ
อืม
คือมาจากจังหวัดหยังไง
จะ
มุกดาหารเท่านี้ล่ะ
มุกดาหารครับ
มุกดาหารทั้ง
อืม
ใกล้ๆกันนี่แหละ
สอง
ครับใกล้ๆกันนี่แหละ
อยู่ใกล้
โอ
สะพานนี่แหละ
้อืมอืมอืม
ๆโดย
ครับ
โดยโดย
ก็มาหลินดุอยู่บ่
กามา รู้อยู่ครับ
อืม
มาเที่ยว
มาเที่ยวมา เขากินน้ำทั้งที่ละกินอาหารปลา
อื มโดยโดย
อ่า
เป็นอะไรแบบว่า
กินอ้อมฟางอ้อม
โอ้เพิ่นกินเป็นได้
อ่า กิน
โอ้อาหารพื้นบ้านเลยนี่นะ
อาหารพื้นบ้าน
เออเป็นบ้านของ
อืม
อาหารพื้นบ้านของป่า
มากินต้มหอยมากินนั่น
อืม
<laughs>
อ่าสิ้นหลอดสิ้นหลอด
สิ้น
ฟาน
เออ
สิ้นหลอดป้าเพิ่น
สิ้นหลอดฟาน
เพิ่นกินเป็น
อ่า
เห็นบ่
<laughs> อาหารที่มีแบบแคลเซียมสูงๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ผู้สาวเด้บ่ได้คุยบ่
<laughs>
ยาวกับพ่อลึงเพิ่นนี่นะก็มากินข้าวกินน้ำ
อืม
<laughs> โดย
แถวนี้แหละมากินปิ้งไก่เซโน
อื
โดย
ม
มาไหว้พระธาตุ
อินหัง
โพน
ตาโพน
เพิ่น
พระธาตุอิงหั่ง
ไปมาดุอยู่เนาะ
อืม
ก็มาดูอยู่
เป็นอะไรการเดินทางแบบว่าสะดวกสบายอยู่บ่
ก็เดินทางก็ สะดวกดีแต่ว่าเพียงแต่ว่าเฮาบ่บ่ชินเส้นทางครับขับรถ
โอ
อืมขับ
ก็บางเทื่อ
้
ซ้ายขับขวา
ก็อยากอยากซ้ายอยากออกไปซ้ายบ้านเจ้าของอยู่
โอ้
อ่าแล้วก็ต้องต้องเตือนเจ้าของตลอดว่าขวาขวาขวา
<laughs> ยังบ่
อ้ายเป็นคนขับเองเลยบ่นี่
ครับขับเอง
ป้า
อ๋อเขาคิดว่ามีคนลาวที่นำมา
บ่ครับมาเองครับ
บ่มีเนาะบ่มีไกลเลย
มาทำนี่แหละเพิ่นรู้จักบ้านแถวนี้เพิ่นมาดูก็เลยไปเลี้ยวซ้าย
อืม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 
อืม
เลี้ยวขวาเพิ่นก็บอก แต่คนขับนี่ขับเอง
อืมโดย โดย ป้า
โดย
บางเทื่อก็มาจากผู้ใดมาเขาท่าแขกมาออก สวรรค์
โอ้เออเออ
โดย เคยเข้าไปลิ้นอยู่ท่าแขกแล้ว แล้วก็ออกมาทางพี่ต่อ
บ่เที่ยวกันก่อนนะเที่ยวนี้หากมานี่เลยเที่ยวนี้เลย
บ่ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรกที่มานี่
อื
อืม
ม
อ่า
ถือว่าเก่งอยู่เนาะเพิ่นมานี่ก็เข้ามาเฮือนเลยนะเนาะ
อ่า
แม่นโดยโดย
เออ
คือบอกเส้นทางนี้มาเป๊ะๆเลยนะ ตามบอกเลย
แม่น
จาก Google Map มา
นี่อาศัยลุงเทศเพิ่นคล่องนะ
มามาเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง มาเปิดหูเปิดตา
โดยมา
อืม
แม่นเลยมามาได้เนาะ
ทำความรู้จักหักแพงเนาะ
ครับ
แต่ทั้งบ้านทั้งเมืองเฮาก็ยินดีต้อนรับ
พี่เป็นน้องกันเลยแล้วมาเห็นพี่กับรู้จักผู้นั้นผู้นี้ก็เออเป็นพี่เป็นน้อง
โดย
มาเบิ่งธรรมชาติ
โดย
ไปมาหาสู่กันมาเบิ่งธรรมชาติแถวบ้านแถวฟังพี่ละ
อื
อืม
อ่า มันเป็น
ม
ธรรมชาติดีแต่อยู่
อ้ายอ้ายทั้งสองนี่โสดบ่
ฮะ
โสดบ่หรือมีครอบครัว
นี่โสดคนโสดคน
โสด
โสด <laughs>
โสด เป็นไม้
บ่
อ่า
โอ้เป็น
โอ
ครับเมียเป็นเมีย
ไม้เนาะ
้
เป็นเสียแล้ว
โดยโดยโดยเออ
โดย
ผู้นั้นก็ยังโสดอยู่
อยากโสด
<laughs> อยากโสด
บ่ได้ตั้งใจโสด
บ่ได้ตั้งใจ
โอ้
เออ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 ถามหยอกว่าหยอกว่าแซวซื่อเนาะ
อืม
ครับ
แม่นแม่น
โดยโดยพอได้หัวบ่หยอกก็บ่ได้หัวบ่ได้ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำมันหนาวยามนี้
ครับ
เออเออมามาทางช่วงเที่ยงจังได๋ชาวบุญเปียงเอาอย่างตอนรับเพิ่น
ก็มีแกงหน่อไม้เนาะแกงหน่อไม้กับหอยแหละแนวที่ว่าเพิ่นก็มักกิน
ทีมงานมีบ่ อืม โดย
คือเพิ่นก็กินได้เบิดเนาะแบบว่าแนวของพื้นบ้านนะ
ได้บ่
แม่น
อืม
มากินของพื้นบ้าน
เพิ่นมักแบบว่าบ้านๆแม่นบ่
มามากิน ปิ้งปลามากินต้มหอย
อืม โดย
มาฟังพี่แหละไปกินปิ้งปลาคนนี่ก็แถวบึงวะบึงเวอะไปยังเพิ่นละ
อืม
อื
ไปเคยไปแถวนั้นนะ
โน้ย
มโอ้โอ้โอ้ต้มหอยได้ทางนั้น
ครับบางทีก็มากินออมบาง
อืม
อืม
ขออนุญาตถามเนาะฟังไปฟังมาออกทำนองเสียงผู้ไทยนะ
เออผู้ไทยแล้ว
ผู้ไทย
ผู้ไทยบ่
ครับผู้ไทย
ใช่
ผู้ไทยคำ
บ่ผู้ไทยหรือ
โอ้
ศรีเราผู้ไทยคำศรี
จังแจ้งรูปแบบนี้ ผู้ไทยคำสะอี
ครับ
อ้ายเด้
คือกัน
ผู้ไทยที่เดียวนี่
คำสะอีคือกัน
คำศรีที่เดียวอยู่บ้านเดียวอยู่เฮือน
โอ
บัน้เดียวกัน
ที่เดียวครับบ้าน
อยู่บ้านเดียว
โอ้ผู้ไทย
เดียวกัน
โอ้เว้าผู้ไทยโลดอ้าย
ผู้ไทย
ป้าอยากฟังเลยเนาะผู้ไทย
ม่วนนะผู้ไทยเนาะ
ไปมาหาสู้เดียวนี่
ม่วน พี่น้องหันเว้าลาวกับต้นตำรับผู้ไทยแต่ว่าเว้าลาวแจ้งๆ
ต้องพี่น้องน้ำเดียว อ่า
ก็
ผู้ไทยม่วนหน่อย
ฟาร์มเฮากับสภาพพื้นที่ครับ
โอ้โดยโดย
เพราะว่าจุ่มผมกับไปทั้งเมืองว่างอ่างค่ำนี่ละ
อ่
โอ
บ้านเ
า
้
ก่าบ้านแก่ของปู่ย่าอะ
โอ้โดยโดย
อันนี้ก็พูดแล้วไปเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
ป้าเป็นร้อยกว่าปีแล้ว
อืม
ครับ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าปู่ย่าเนี่ยย้ายอพยพไปก็แต่สมัย
พูด
รัชกาลที่สามของไทย
อ
อื
มากืวาด
ม
ม
ตอนไปไปอยู่
ก็มีโอกาสกลับคืนมาเยี่ยมมายามบ่แบบทางพุ่น
ก็เคยผมเคยไปท่านึงบ้านนายมประธานนางลาว
อ่า
ผาบุญเนี่ย
อืม
เคยไปเบิ่งก็เคยเป็นเรื่องเล่าของพี่น้องทางพุ้นว่าระหว่างผู้ไทยของเมืองกับข้าข้าของเมืองนะ
อืม โดย โดย <laughs> เออ
ก็เลยไปเบิ่งไปเบิ่งก็เห็นอะไรพระธาตุนางลาวกับผาบุญล่ะ
เหมาะมีตัวจริงเนาะ
ผาบุญก็คือมองกันเพิ่นประลองฝีมือนิ่งหน้าธนูสิ่งเดียวระหว่างผู้นำข้ากับผู้ผู้นำผู้ไทย
อืม <laughs>
อันนี้เรื่องเล่า
เอออันนี้ว่าพูดหน่อยนึงเนาะเออเออเออ
โดย
อ้ายอ้ายอยู่ไสก็อยู่อยู่ลาวตรงอพยพของจักบ่
อยู่นำกันเลยครับที่เดียวกันเลย
ถิ่นเดียวกันอีก ป้า
โอ้
เถอะ
เพราะว่ามันไปไปแต่พี่แล้วเมื่อไปตั้งโรครากสาขาอยู่ทั้ง
ฝั่งพุ่น
ฝั่งพุ้นครับ
โดยอืมอืม
เรามาเยี่ยมมายามทั้งพี่ก็บ้านผู้ไทยเขาก็
มาสี่คนนี่ดังสองเนาะ
อืม
อ่าตอนรับครับดีเลยครับ
โด ย
ฮะ
อ่า
แหมมา
<laughs> เออ
ขาวมีแต่เสียง
อ่า
เพิ่นมันมีให้สัมภาษณ์
เขา
เสีย
อ่
อยู่
โด
า
ยโดย
<laughs>
พอบ่
อืมมาอยู่
เอาอีก
อีก
มาทั้งพี่ก็เห็นทั้งผู้ไทยทั้งพี่ก็เออใจดีว่าคือผู้ไทยทั้ง
เอาอีกก่อน
ฝั่งไทยอยู่
โอ้โดย
อ่า
วัฒนธรรมประเพณีอันเดียวครับ
วัฒนธรรมประเพณีอันเดียวกันครับ
อันเดียวกันบ่
อืมคือกันเนาะ
ฮีตสิบสองคองสิบสี่
ครับ
ก็คือกัน
โอ
คือกัน
อ่าแต่เวลาจัดงานประเพณีค่ายกันบ่กับบ้านอยู่ฝั่งพี่เลย
้
คล้ายกันเลยคือกันเลยแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว คล้ายๆกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเริ่ม
จารีตประเพณีเนี่ยทั้งพี่นี่สิสิเข้มกว่า
บ่
อืมอืม
อ่าทาง
โอ้
มันก็เริ่มเริ่มเฮแน่บางอย่างอ่ะ
พุ่นนี่มันทางพุ่นมันก็สิเริ่มหายไป
โอ้มัน
เอไปแล้วเพราะว่า
แม่งสิ่งที่ทันสมัยนี่ยับเข้ามาขึ้น
ครับ
ครับ
มันใช้เทคโนโลยีส่วนหลาย
อ่าโอ้โอ้โอ้
อย่างอย่างเด็กน้อยรุ่นใหม่นี่มันอาหารแบบนี้มันก็กินไม่ได้ละมันกินไม่เป็นละ
อืมโดยโดย
โอ้ อืม
อาหารป่าพวกบ้างพวกเขามีจ้าเขามีแต่เฮาเซเว่น
คนรุ่นหลังๆเนี่ยมีแต่มามุกมาม่า
อ่า อืม
เอาโดย
ครับ
และ อยู่พุ่นนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนุ่งแต่งเครื่องแต่งกาย
คือกันบ่
เวลาเฮ็ดฮีตคองนี่นะ
ก็ ก็ฟื้นวัฒนธรรมประเพณีในการเรื่องของการแต่งกายอย่างซื้อผ้าแนวเพนี่ก็ คือพยายามใช้พวกฝ้ายพวกนี้ขึ้นมาคือคนรุ่นหลังๆพยายาม
อืมใส่ไฟ
หรือฟื้นเออคนรุ่นหลังๆได้เห็น
โอ้
สุดไทย
ตำหูป
ทำหูกา
ตามหูนี่กาหรือสมใจแต่ว่าแต่ก็ยั่งอยู่
อ่า
ยังพอเห็นอยู่
ครับ
พอได้เบิ่งอนุรักษ์อยู่
ครับครับ
ผ้าฝ้ายแบบนี้นี่หา
อืม
ฝาฝ่ายฝาดำหม้อเนาะเสือดำหม้อ
ยากละผ้าฝ้ายดำเนี่ยดำหม้อนี่นะหายากละนี่เพื่อเพื่อได้นี่ซื้อนี่ก็ถือว่า
ดำย้อมมอก็ มันก็ได้ได้เร่งผลิตอยู่
คนเลวเบื้องละ อ่าสุดยอดละ
อืมอืม
โดย
คือสิแพงเนาะคันเพิ่นขายฮะ
แพงแพง
โอ้ย
อันนี้แปดสิบพันที่น้องตัด
แปดสิบพัน
ทั้งตัดทั้งผ้าซื้อผ้าแปดสิบพันกีบ
คือผ่าแปดสิบพันกีบ
คืออ่าทางอ้ายนี่ทางสี่คนเนาะ
โดย
ครับ
ขับรถส่วนตัวมาแบบว่าไปไปกลับบ่
ครับ
หรือว่าค้างคืน
ไปครับ
ว่าที่กลับมาเนี่ย
โอ
อื้ มไป
ถือว่า
ว่าสิ
กลับเลย
มา
มาไหว้
แข็งแรงเลย
มาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วมาไหว้พระธาตุอิงห้างแน่
ไหว้พระธาตุพระธาตุโคนบ่ ยิงห้าง
พระธาตุอิงหังเนาะ
ที่เขาไป
พระธาตุยิงห้างครับ
ที่เขา ง่ายอยู่บ่ล่ะยามบ่ายนี่มันคนที่หลายบ่เท่าบ่
บ่บ่หลายปานใด
หลาย
นะมือเปิด
เพราะว่ามันยังบ่แม่นมื้อ
เมื่อวันที่เจ็ดไร
มื้อสุดท้ายเด้ มื้อนี้ค่ะวันที่ยี่สิบห้า
เขาได้อยู่
เขาจัดจังมือ
ยังง่ายอยู่
หามือได้
วันที่ยี่สิบเจ็ดน่ะมื้อสุดท้าย
แม่น
<laughs> แต่ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วแหละก็สิไปแวะไหว้พระธาตุก่อนเนาะ
ครับครับ
อ๋อก็เคยเข้าไปดูอยู่บ่
อืม
เคยอยู่ก็เคยรู้อยู่
เคยแวะเทื่อ
โอ้
อ๋อ
นึง
ครับ
คอยเบิ่งรออยู่เป็นตัวกองเพิ่นโอ้มีคนรอๆทั้งหมดนี่นะเฮามีแนวกองแหล้ว
<laughs> ไอ้แซว
ผู้ไทย
เอาแต่เสียงเข้าก็ได้บ่
เออ
ตัว ตัวจริงเพิ่นก็หล่อเนาะในรูปก็คืออ่าตัวจริงเพิ่นอะไรเนาะทุกคนเลยตัวจริงเพิ่นนี่ยังแข็งแรงยังแบบว่าคือยังหนุ่มอยู่นะอายุเพิ่นนี่หลายแล้วแต่ว่าร่างกายเนาะผิวพรรณเพิ่นยังดีได้ทุกคนเลย
แม่น แม่น
คือบ้านเฮานี่ฮะ
หน้าแดงอ่องต่องอยู่
แม่
อ่ะอ่ะ
เอาหยองหยองเอา <laughs>
แท้ได้ เอ้าแท้ความจริงเนาะ
<laughs> โด
ว่าความจริงได้สิน้อง
ก็เดินทางมาก็ได้กินข้าวกินน้ำมาตอนเช้าแล้วบ่
กินแล้วครับกินข้าวเช้าแล้วก็มา
อ๋อก็คือมากินข้าวเที่ยงอยู่นี่เนาะ
มันมันมีไกลครับบ้านทุกผมก็
ครับ มากินข้าวเที่ยง มากินข้าวเที่ยงอยู่พี่
ห่างจากมุกกะ สี่สิบห้ากิโล
อืมออกเดินทางนี่ออกตั้งแต่จักโมงค่ะ
อืม
มันก็มาแวะเติมน้ำมูกน้ำมัน
เก้าโมงหมอเขา
เก้า
แน่
มาเจ้านะ
โมงออก
ก็
เก้าโมงกว่า
จากบ้านเก้าโมงครับ
อืม
มา
มากับพันนี่
เฮ็ดธุระอยู่เมืองมุกแน่
โดยก็
เติมน้ำมูก
อืม
ถือว่าไวอยู่เนาะ
น้ำมัน มาเฮ็ดเฮ็ดเรื่องทำในด่านแน่
ไวได้
ยก
อ่า
ใส่พาสปอร์ตไว้
ได้พาสปอร์ตมาครับ
อืมปั๊มพาสปอร์ตทั้งคนทั้งรถ
ครับทางรถนะคนแน่
อื มอืมอืมอืม
โดยโดย
อ่าตะเนาะไปแล้วก็กลับเลยขับรถฮะ
ถือว่าโอเคบ่เคยค้างคืนเลยบ่มาแต่ละเทื่อ
ก็มีอยู่มาจัดกิจกรรมอยู่แถวสวรรค์นะก็ค้างคืนครับ
โดย
อืม
ส่วนมาก
ก็มีเฮ็ด
ส่วน
อืม
กิจกรรมอยู่
มากก็ไปทางอัน
เอาคุกแก้เลยละ
ทางจำปาสัก ทางจำปาสักพูดกับไปค้างคืนอยู่
อืมมาแบบ
อืม
ปากเซ
กับ มากับทีมงานบ่
มากับทีมงานเหมารถตู้รถยางมากก็มีเป็นทีม
อืม อืมอืม
ครับ
มาเป็นลักษณะท่องเที่ยวบ่ช่วงมา
ก็
หรือว่ามาเฮ็ด
มาเที่ยวละท่องเที่ยวอะล่ะ
โอ้โดยโดยโดย
อ่าท่องเที่ยวบางทีก็นอนคืนนึงก็กลับเมื่อครับ
โดย
ส่วนมากก็
ที่เจ้ากินนี่หรอวะ
ข้าราชการที่เกษียณก็มาจัด
เรา
งานอย่างสมัยผมเกษียณก็มาจัดอยู่ปักเซ
ได้ทำไมทำไมมด
อื
อืม
ม
มานอนคืนแล้วก็มา
โดย
ไม่
จัดงานเลี้ยง
บ่เปิดผักข้างบ่นก
ประเดี๋ยวก็นอนพัก
ให้มัน
กลับมือใหม่
เออเออเออโอ้
เนาะคนบ่
โดยโดยก็มีแต่อ่า
ยานว่าโอ้ยานสัตว์
สิกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
ครับครับ
แล้วจังว่าค่อยคุยกันใหม่ทุกคนเลยเพราะ
เอาเ
โดยโดย
ว่าเพิ่นหาก็มาฮอด
ดี๋ยวซุ่มแซวอยู่พุ่นละผ้าขาวพุ่นละ
โดย
<laughs>
เพิ่นว่าได้เลยต้อนรับวันนี้นะ
โดยโดย
ได้หอยบ่
แม่นหอยแล้วก็แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้แกงหอย
ตำบักหุ่ง
ตำมะฮุ่ง
นี่อาหารพื้นบ้านเฮา
ครับ
แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นกินรสแบบใดรสจัด
เออ
เออ
บ่หรือว่ารสจืดเนาะกินได้เบิดอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ได้เมิดขึ้นมาทั้งพี่นั่นเออแซ่บโลด
ได้เมื่อได้เมื่อมาทุกที่กินเมื่อแซ่บ
ดาดซีนหมูอาหารผู้ไทยพื้นบ้านได้
โดยโดยอะ
พื้นบ้านที่ง่ายๆเป็นกันเอง
โดยโดยโอเคเนาะ
ก็ โอเคโอเคโอไปเนาะฮะ
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ขอตัวจบไว้ก่อน เดี๋ยวไว้
โดย
เออวันนั้นเจ้าต่อเอาอีกขอกินข้าว
อัปเดตกันคลิปหน้าเนาะ โดยอะสบายดีเด้อ
โดยสบายดี